จะมี lovebird
ค่ะ
cockatiel
ค่ะ
แล้วก็พวก green cheek อะครับ
ค่ะ
แล้วก็ forpus นี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ ขอบตากับไม่ขอบ
ค่ะ โอ้ สวยอ่ะ
นี่เป็นนกเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับเป็นนกเขาชวานะอันนี้เป็นสายด่างครับ ตัวนี้เป็นหงส์หยกนะครับ
ค่ะ
เป็นพวกสายหวาน
ค่ะ
เป็นพวกหน้าเหลือง ตัวหนึ่งที่ สองร้อย บาทครับ
สวยอ่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่กุ้งค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นลูกป้อนนะครับ จะมี lovebird
ค่ะ
cockatiel
ค่ะ
แล้วก็พวก green cheek อะครับ
ค่ะ
แล้วก็ forpus
มีเยอะเลย เอาลงไปลูกปะ <laughs> ราคาเป็นไงบ้างพี่ตอนเนี้ย
เอ่อเลิฟเบิร์ดตัวหนึ่งสีธรรมดาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ
ค่ะ
สีเหลือง ห้าร้อย
ค่ะ สีเหลืองของพี่กุ้งก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น pineapple ก็ตัวละ สองพัน ครับ ถ้าแจ้งมาจากช่องก็ลดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นขนยังไม่เต็มก็ พันห้าร้อย ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
ครับ
ค่ะ ชอบตัวไหนก็ลองทักพี่กุ้งมาได้
มี normal ด้วย ครับ พันห้าร้อย ครับ
พันห้า
normal cockatiel เก้าร้อย ครับ
ค่ะ เหลืองก็เท่าไหร่พี่ถ้าเหลือง
เก้าร้อย ครับ
ค่ะ ขาวก็เก้าร้อย
ครับ
เหลืองก็เก้าร้อย
นี่อะไร ครับ อันนี้เป็นหงส์หยกนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าซื้อสิบตัวขึ้นไปก็
อายุเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสามสิบ
ของพี่กุ้งก็มีทั้งราคาส่งแล้วก็ราคาปลีก
ครับ
ค่ะ สิบตัวใช่ไหมพี่กุ้งราคาส่ง
ครับ ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่กันแล้วลูก
นี่จะเป็นนกรุ่นๆครับ
ค่ะ รุ่นๆนะ มีหลายสีให้เลือกเลย
ตัวนี้สวยนะตัวที่สอง
ค่ะ
ขาวปีกดำ
อ่า <laughs> ไม่หันหลังอ่ะ <laughs> มีให้เลือกหลายสีเลยนะ ราคาเดียวกันหมดนะคะ
เป็นหงส์หยก fallow นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ สองร้อย บาทครับ
ค่ะ สวยนะ
ครับ ตัวเกาะข้างหลังนะหลังลายๆจะสวยจะเป็นตาแดงนะครับอันนี้
อ่า ค่ะ ตาแดงทั้งหมดนะอันนี้ ค่ะ นกอายุเท่าไหร่เนี่ยพี่กุ้ง น่าจะวัยรุ่นนะ
เป็นนก อ่า นกวัยรุ่น
รุ่นเนาะ
ครับ
ยังไม่พร้อมทำ
ครับนี่เป็นหงส์หยกตาแดงนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ
ร้อยห้าสิบนะ
ครับ
ค่ะ สวยๆเลยนะ เหลืองกับขาวเลยใช่ไหมเนี่ยพี่
ครับ
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะพี่
ครับ หงส์หยกจะมีเยอะ
ค่ะ หงส์หยกมีเยอะเข้ามาตลอด ซื้อเยอะพี่กุ้งก็ลดให้ได้อีกนะคะ
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นหงส์หยกนะครับ เป็นพวกสายหวาน
ค่ะ
เป็นพวกหน้าเหลือง ตัวหนึ่งที่ สองร้อย บาทครับ
สวยอ่ะเนี่ย มีหลายอายุรวมเลยใช่ไหมเนี่ยพี่กุ้งค่ะ
ครับ จะมีปนๆกันอยู่
อ่าจมูกเข้มแล้วก็มีนะนะ สวยนะ โอ้ตัวนี้ก็สวยนะตัวริมอ่ะหน้าตัวริมสวย
เทาเทาฟ้าอย่างพวก spangle ครับเขาจะเป็นเกล็ดเกล็ด
เทา ใช่ไหม ใช่ใช่สวยสวย โอ้สวยเยอะเลยอ่ะวันเนี้ย
เนี่ยตัวตายข้างหลังสุดนะสวยตอนนั้นนะเขาจะมีสีเหลืองปนด้วยครับ
อ่า ค่ะ โอ้มีให้เลือกหลายสีเลยนะ ราคาเท่าไหร่นะพี่กุ้ง
สองร้อยครับ
สองร้อยค่ะ สวยๆเลยอ่ะ
นี่เป็นเลิฟเบิร์ดนะครับเป็น double yellow ครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่แปดร้อยบาทครับ
ตัวละแปดร้อยโตพร้อมทำไหมคะพี่กุ้ง
เอออันนี้พร้อมแล้วครับแล้วก็มีนกรุ่นปนอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะอ๋อรวมรวมกัน
ครับ
หนูเนี่ยข้างล่างเนี่ยสวยตัวใหญ่จ้ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะเดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะแล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
นี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับตัวหนึ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะ
สิบตัวขึ้นไปก็ลดได้อีกนะครับ
ค่ะ หนูเนี่ยอยู่ข้างล่างเยอะเลย <laughs> แล้วเบอร์ร้านพี่กุ้งก็ยังเยอะอยู่เนาะมีเข้ามาตลอดนะคะ
เยอะครับ มีข้างในอีก
ค่ะ
ครับนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับขอบตากับไม่ขอบ
ค่ะ โอ้สวยอ่ะ
หน้าดำอาจจะสวยครับ
ขอบแล้วไม่ขอบค่ะหน้าดำโอ้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่กุ้ง
เอ่อถ้าหน้าดำนกขอบตานี่จะเป็นนกรุ่นรุ่นครับ
นกรุ่นรุ่นเหรอ
เหมือนกันอันนี้รุ่นรุ่นทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ไม่ขอบก็รุ่นรุ่น
นั่นแสดงว่าเขายังไม่ได้เคยไข่เลยใช่ไหมเนี่ยยังยังไม่ไข่ใช่ไหมเป็นนกรุ่นเหรอคะ
ยังครับ
พี่กุ้งขายเท่าไหร่อะสวยอะ
เอ่อถ้าเป็นนกไม่ขอบตาตัวหนึ่งหกร้อยบาท
ค่ะ
ถ้าเป็นขอบตา หัวดำอันนั้นมันมีอยู่ห้าตัวนะครับตัวละพันครับ
อ่า ตัวละพันใช่ไหม
หายากนะครับสีนี้
สวยนะ ค่ะสวย หนู ไอตัวหนึ่งอะไรนะขาวเหรอคะเนี่ยหรืออะไรนะ
ขาวครับขาวตาแดง
ขาวตาแดงเหรอคะ
ครับ
อ๋อพออยู่ในนี้มองไม่เห็นเลยว่าตาแดงใช่ไหมแต่ถ้าออกแดดใช่ไหมจะตาแดง
ครับ
แล้วราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนั้นแปดร้อยครับ
แปดร้อยค่ะ
นี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
นี่จะรวมกันอยู่มีตัวละ สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยหกร้อย
ค่ะ รวมเลยข้างล่างก็สวยๆอะลูกฮะขึ้นมาไหม เนี่ยขึ้นไหมขึ้นไหมไม่ขึ้น <laughs> แล้วเบอร์พี่กุ้งก็เยอะนะ
ครับนี่ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับตัวหนึ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้ขอบตานะ
ครับ
นกโตพร้อมทำนะคะพี่กุ้ง
ครับอันนี้นกโตแล้วครับ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะจับคู่ไว้ก็มีอีกเหมือนกันนะ
เลิฟเบิร์ดจะมีเยอะ ครับนี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับอันนี้จะเป็นคู่
ค่ะ
หน้าร้านคู่ละพันห้าครับแต่ถ้าแจ้งมาจากครอบครัวโอริก็ได้ตัวละหกร้อยคู่ละพันสองครับ
ค่ะ อันนี้ก็จับคู่ไว้นะ
อันนี้เป็นนกไม่ขอบตานะครับตัวนึงอยู่ที่หกร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ คู่ละเท่าไหร่พี่กุ้ง เอ้า หนูเห็นมีสามตัวหรือเปล่าน่ะ
ครับสามตัวพอดีอันนี้ลูกค้าจองไว้แต่เดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกครับตรงล่างก็มี
ค่ะ อ๋อ สามตัวนี่คือจองไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ พี่กุ้งปล่อยตัวละเท่าไหร่นะ
ตัวละหกร้อย
ตัวละหกร้อย ค่ะ
อันนี้นกไม่ขอบตานะครับ
ค่ะ
ตัวนึงอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับ
อันนี้พร้อมทำใช่ไหมพี่กุ้ง
พร้อมทำครับเป็นเหลือง
ค่ะตัวละเก้าร้อย
ครับ
ถ้าเป็นคู่ลดไหมพี่กุ้ง
อ่าลดได้ครับ เพราะ
<laughs> โอ้ยพี่กุ้งคิดนานน่ะ
เพราะตอนนี้ในสวนขายอยู่ตัวละพันห้า
ฮะ อ๋อค่ะ
ในสวนนะ อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ ตาแดงเหรอลูก
ครับตาแดงตัวหนึ่งตาดำตัวหนึ่งคู่ละพันห้าครับ
ค่ะ อันนี้ก็โตพร้อมทำเหมือนกันนะพี่กุ้ง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดนะครับอันนี้คู่ละหนึ่งพันบาทครับ
ค่ะ คู่ละหนึ่งพัน
ถ้าแจ้งมาจากช่องก็เก้าร้อยได้
ค่ะ ราคาของพี่กุ้งก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ ไงก็ทักมาหาพี่กุ้งได้ค่ะ
ครับนี้จะเป็นสีหวานหวานนะครับอันนี้คู่หนึ่งได้พันสองครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้มีขอบตานะ
ครับ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะ จับคู่ไว้ก็มีเยอะนะคะ แล้วก็กรงรวมก็มีเยอะ
แบบนี้จะเป็นพายนะครับ
ค่ะ
หน้าร้านคู่ละพันห้าแจ้งมาจากช่องได้หนึ่งพันบาท
ค่ะ
อันนี้จะเป็น double yellow นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่แปดร้อยคู่ละพันหกได้พันห้าครับ
ค่ะ
ถ้าหลายตัวก็ลดได้นะอันนี้จะเป็นหัวดำนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่พันสองครับอันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับนี่เป็นหัวข้อ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่พันสองครับ
ค่ะ ตัวละพันสอง
ครับ
ถ้าถ้ารับเป็นคู่พี่กุ้ง
อ่าก็ลดได้นิดหน่อยเพราะขายหน้าร้านตัวพันห้าแบบนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับตัวเกาะไม้มันจะเป็น fallow นะครับตัวละสามพันห้า
ค่ะ
ตัวในก็เป็นเหลืองตาแดงตัวละพันครับ
ค่ะ
ตัวหน้าเท่าไหร่นะครับตัวตัวหน้าสามพันห้าครับ fallow เหรอ
ตาแดงเหรอพี่กุ้งอ๋อ
ตาแดงครับ มันมีมาห้าตัวเหลือตัวเดียวแล้วถ้าแจ้งมาจากช่องเดี๋ยวลดได้
อ่า ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
อันนี้หัวครอบตัวบนพันสองนะครับตัวล่างเก้าร้อย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่พันสองครับ
ค่ะ
อันนี้หน้าร้านก็คู่ละพันห้าครับได้พันสองครับ
ค่ะ
ถ้าหลายคู่ก็ลดได้นะครับ คู่นี้จะเป็นพายนะครับ
ค่ะ มีสามตัว
ครับ
ค่ะ
มีสองคู่ลูกค้าฉีกไปตัวหนึ่ง
อ๋อ
คู่หนึ่งขายอยู่พันห้าถ้าแจ้งมาจากช่องก็ได้พันสองครับตัวละหกร้อย
ค่ะ คู่จะมีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวก็มีคู่อีกใช่ไหมคะพี่กุ้ง
มีครับมีผมยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้จับขึ้นมา
มีอีกหลายตัว
แล้วเบิร์ดเขาเช็คเพศโดยการ
จับตะเกียบ
จับตะเกียบนะคะ
ครับอันนี้จะเป็นพายนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่พันสองครับ
นิ่งเลย ตัวหน้านิ่งเลยอ่ะ คู่ละพันสอง
ครับ
ค่ะ จับคู่ไว้พี่กุ้งมีเยอะเลย
ครับอันนี้จะเป็นฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเขียวกับสีฟ้าตัวหนึ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็ห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่ราคาแล้วแต่สี
ค่ะ ฟอร์พัดของพี่กุ้งก็มีเยอะนะ มีหลายกรงให้เลือกเลยนะ
ฟอร์พัดมีประมาณหกเจ็ดกรงนะ
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
ถ้าตาแดงอยู่ที่เก้าร้อยบาท
ค่ะ
แล้วแต่สี
มีให้เลือกหลายสีเลยอ่ะ
ฟ้าสี่ร้อย
ค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นก็คือที่สีอะไร
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยนะคะ
ครับนี้จะเป็นฟอร์พัดนะครับจะเป็นตาแดง
อันนี้คือจับคู่หรือว่า
ครับจับคู่แล้วครับ
เออเป็นคู่กัน
ตัวนึงอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับ
ค่ะ นกอายุเท่าไหร่อ่ะพี่กุ้งอันเนี้ย
อันนี้พร้อมทำแล้วครับ
พร้อมทำ
ครับอันนี้จะเป็นฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
ตัวบนมันอยู่ที่เก้าร้อยบาท ถ้าตัวพายอยู่ที่พันสองครับ
ค่ะ สวยนะ มีหลายกรงให้เลือกเลยนะคะ
ฟอร์พัดจะมีเยอะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
จะเป็นพายยังมีสีหวานปนๆกันอยู่นะครับชอบตัวไหนก็ลองแคปหน้าจอส่งมาดูได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ สอบถามสีเพิ่มเติมกับทางพี่กุ้งได้นะคะ อาจจะถ่ายได้ไม่ครบทุกสี
อันนี้จะเป็นฟอร์พัดนะครับตัวนึงอยู่ที่หกร้อยบาทครับ
ค่ะ
เป็นสีเหลือง
คู่เมียไหมพี่กุ้งหรือว่า
คู่เมียเลยครับ
คู่เมียนะ แยกได้รับคู่ได้
ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น cockatiel นะครับ
ค่ะ
สีเหลืองกับสีขาวจะตัวที่พันสองครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็ขายอยู่หน้าร้านตัวละพันก็ได้เก้าร้อยครับ
ค่ะ cockatiel มีเยอะไหมพี่กุ้งวันนี้
cockatiel เขาเพิ่งซื้อไปเมื่อวาน
อ๋อ แต่ก็มีเข้ามาตลอดนะ ค่ะ sun conure ล่ะ มีไหมอะวันนี้
หมดนะครับเหลือตัวเดียว
sun หมดนะ ค่ะ
อันนี้จะเป็น sun conure นะครับมันเป็นนกเพศผู้นะครับ
ค่ะ
อายุปีกว่าๆ
ปีกว่า
ตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าพันห้าครับ
ๆค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศ
เชื่องไหมเนี่ย นิ่งเลย <laughs> ค่ะ
เรื่องครับโตมาจากลูกป้อน นี่จะเป็นพวก green cheek นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่พันแปดครับ
ค่ะ โอ้ พันแปดนะ อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่กุ้ง
อ๋ออันนี้จะเป็นนกมีพร้อมกับนกรุ่นครับจะมีปนกันอยู่
ค่ะ
อันนี้เป็นตระกูล green cheek นะครับ ที่เป็น pineapple
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ blue อ่อน
ค่ะ
ตัวนี้จะเชื่อง
มีบูด้วย เครื่องนะเนี่ยเข้าหาเลยเกาะรอเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ มี ringneck ด้วยนะนะ
ครับมี ringneck เหลืองตัวนึง
ค่ะ ringneck เหลือง ringneck เท่าไหร่อ่ะพี่กุ้ง
ringneck สี่พันห้าครับ
ค่ะ แล้ว pineapple ล่ะคะ
pineapple สองพันสองครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อเป็นคู่ก็ลดได้อีก
ค่ะ
ถ้า blue อ่อนก็สามพันครับ
ค่ะ บูมีกี่ตัวพี่
มีอยู่สองตัวมีกรงหนึ่ง
สองตัว
เชื่องครับเล่นได้
ค่ะ เชื่องนะ
นกกระจอกชวานะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ ทุกสีใช่ไหมพี่กุ้ง
ถ้าสี normal ก็ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
จะเป็นสีออกเทาๆดำ
ค่ะ มีครบไหมเนี่ย เหมือน
มีครบเลยครับ
ครบนะ
สีดำแล้วก็โอวัลตินแล้วก็ silver
ค่ะสี
กรงในก็มีอีกกรง
สีขาวด้วยนะ
ครับครบเลย
ครบเลยสี่สี
ขาวตาแดงก็มี
ค่ะ ไหนอะขาวตาแดงเหรอ
เนี่ยเนี่ยตัวที่สาม
อ๋อตัวตัวที่สามอ่ะอ่า
ก็ที่โอวัลตินตาแดงก็มี
ค่ะ
ครับนี้จะเป็นนกฟินช์เจ็ดสีนะครับ
ค่ะ
สีธรรมดาอยู่ที่ตัวหนึ่งห้าร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ ก็คือสีเขียวนะ
ครับ
ค่ะ ถ้าสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองเจ็ดร้อยครับ
สีเหลืองเจ็ดร้อยหนูเขาอยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้นข้างบนไง วันนี้ของพี่กุ้งก็มีให้เลือกเยอะนะ อ้าว <laughs> ถ่ายข้างบนลงล่าง ถ่ายข้างล่างขึ้นบน <laughs> นกหนี
นี่จะเป็น ringneck นะครับ Western Pied
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่เก้าพันห้าครับ
ค่ะ
เป็นเพศเมียนะครับอายุสองปี
อ๋อสองปี ค่ะ เคยมีคู่แล้วเหรอพี่กุ้ง
เคยมีครับเขาบอกว่าตัวผู้หลุด
ค่ะ
อันนี้เป็นนกเขาชวานะครับ จะเป็นสีดำมีสร้อยรอบคอ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ
ตัวละห้าร้อย
ที่เหลือก็จะเป็นพวกนกด่างนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่พันห้าครับ เนี่ยตัวเกาะไม้เนี่ยเริ่มด่างแล้ว
รวมกันใช่ไหมคะ อ๋อตัวที่สอง
ปีกปีกเริ่มออกแล้ว
กรงสองอ่ะอ่า
เนี่ยฮะ ปีกเริ่มขาวๆแล้ว
หนีไปละ รวมกันเลยนะคะพี่กุ้ง
ครับจะรวมกันอยู่
ค่ะ
แล้วก็จะมีขาวตาแดง
ค่ะ อ่า
ตัวหนึ่งอยู่ที่พันห้าเหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นขาวสำลี
<laughs> คอนบัง คอนบังหน้าน้อง อันนี้ก็ขาวไหมเนี่ย
ขาวครับ
ค่ะ
จะเป็นนกเขาชวานะอันนี้เป็นสายด่างครับ ตัวหนึ่งที่พันห้าเหมือนกันครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดนะคะพี่กุ้ง
ครับ
ค่ะ
แต่เขายังด่างไม่เยอะครับ ก็ต้องคอยให้ผัดขนอีกรอบนึงบางตัวก็เริ่มมีเกล็ดนิดๆหน่อยๆแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นนกเขาชวาเสียงนะครับ นกมาจากใต้ ตัวหนึ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับ
ค่ะ ตัวละสองร้อย วันนี้เหลือไม่เยอะเลยนะ
เหลือน้อยครับ
<laughs> แต่ว่าของพี่กุ้งมีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกใช่ไหมพี่
ครับ เป็นนกเขาชวานะครับ
ค่ะ
จะเป็นสีขาวครีมตัวหนึ่งที่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ถ้าเป็นนกสีทองหรือสีแฟนซีก็สี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ คอนบัง <laughs> หนูขึ้นบนไหม
อันนี้จะเป็นนกเขาไดมอนด์ผสมกับนกเขาชวานะครับ สีขาวครีมไดมอนด์ตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นเขาชวาห้าร้อยครับ
ไดมอนด์มีหลายสีเหรอพี่
ครับมีหลายสีชุดที่แล้วมาเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
หมดไปแล้วนี้เพิ่งมาเมื่อวาน
อ๋อ พี่กุ้งเขาดูยังไง เพศผู้เพศเมียไดมอนด์นะ
ดูขอบตาครับ
ขอบตานะ
แดงหนาๆครับ
ค่ะ แดงหนาๆคือตัวผู้
เป็นตัวผู้ บางๆจะเป็นตัวเมียครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีทั้งผู้ทั้งเมียนะ
เนี่ยตัวเมีย
อ่าตัวเมียอยู่ข้างล่างอะนะ
เขาใหญ่นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
เขาใหญ่จะมีสองกรงนะครับ
ค่ะ
ข้างล่างครับสวยๆผมสวย สองตั้งจุดเลย อันนี้จะเป็นนกเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
มีให้เลือกสองกรงใช่ไหมคะพี่กุ้ง
ครับมีสองกรงนะ
ค่ะ ของพี่กุ้งก็มีเข้ามาตลอดนะ
ถ้าสีป่าก็สามร้อยครับ เป็นลูกหลุด
ค่ะ